iPhone 4 iPhone 5เรายังใช้รุ่น 8BB อยู่ ตอนนี้เลยต่อไปในจง
เฮ้ยแม่งคือมีคนชื่นชมหลายเลย
โอ้หายใจมาออก เอามันออกอายคน
อันนี้รอบพิเศษว่ะ
ใครหันฉันมีคนอยู่ไหมชายเอ็ม
อะไรอะไรเออ
เวียนดิ
ไอ้บ้าเราแก่ต่อแม่เอาอ่ะ
เอาอย่างไร
ใส่ไปก่อน ชุดพิเศษ
โอ๊ย
ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้บนโลกใบนี้
กูจะจำปาที
บ้าบอคอแตก
เรียกได้วะ
บ้าพี่เห็นหันหัวช่างสิ
อันนี้คือไม้อันนี้คือไม้
ก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนชอบแกล้ง
นี่เติมใจกินยาพิษ
แต่ก็ไม่รู้
มันลืมเขย่ามากกว่ามั้ง
เพื่อนบางคนชอบแกล้งเรา ตอนมาใหม่ๆไงเรายิ้มยิ้มไงเราไม่ค่อยพูดไง
กูเห็นแต่มึงแกล้งเขาอะ
ไม่
เมียนอยู่
โอ้ยไม่ตก
กล้าหยอกเราไง
มาใหม่ๆจนกูมากวะ
โอ๊ยมากไปอ่ะ
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
เดี๋ยวนี้สางเขาเลย เดี๋ยวนี้เห็นสายฝนมาโอ๊ยอยากเจอกี่สายฝนมาเฮ้ยต้องแหวกแหวกเบิงเปิดประตูสั่งค่อยทะนุถนอมเอ๊ะเปิดเบิงสายฝนมาแล้วมันเดี๋ยวนี้เห็นเขาบอก
เดี๋ยวไป ปีนถีบ
ทำมา
ประตูฝนแอก
ได้เพียง
ดีตัวมาถีบเซ็ง
บ่กล้าเฮ็ดดอก
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราเป็นที่พึ่งของเพื่อนได้
เธอบ่ได้ผู้ร้ายตรงนี้แค่เธอบ่งามขึ้นซื่อ
ขอแนะนำว่าคนที่อายุยังไม่ถึง 13 ปีอย่าดูนะครับ เดี๋ยวความเลี่ยนจะเข้าตา
ไม่เป็นไรนะ
คุณไม่ต้องกลัวในเทคนิคในด้านนี้
ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้น่ะ เราไม่ซีเรียสอะไรแล้วล่ะ ไม่เคยเข้าใจนะ
คุณดูสิครับ ขนาดเพื่อนเก่ามันยังไม่มีใครพูดอะไรเลย
สายฝนไม่สบา
ไม่มีใครอยากพูดด้วยซ้ำ
ยนะ โอ๊ยฟาวนะ
มึงไวจังเลยนะเวลานี้
โอ๊ยสัวนี่มาหันแรงใส่ล่ะว่ากูมองหนังว่าได้ตัวกูแรงเด้อ เออมันนานแล้ว
มึงเอาวิลลี่ไปเก็บไว้ไหนหมดวะ
บิลลี่ บิลลี่
จะทำอะไรกันอะ
แฟนเก่ามึงไม่ใช่เหรอ
มันจกกูอ่ะ
บิลลี่ เขารู้ไงว่าเรานิสัยไม่ดีไงเขาเลยขอเลิกกับเรา
มึงไม่ต้องทำในเทคนิคนี้ก็ได้
อ๋อเขารู้ท่าแท้ของมึงแล้ว
ไม่ใช่เราขอเลิกกับเขาเองเขาร้องไห้กับเราไม่น่าเชื่อมันจะมาร้องไห้กับคนผีบ้าแบบกูเลย
บอกรักแรกดูบอกรักแรกดู
แต่กับกูจะเชื่อมึงตายอ่ะ
นะ
บอกรักแรกเธอดู
อะไร
รักแรกเธอดู
อะไรจะไม่ให้เรา
เดี๋ยว
เล่าเรื่องรักแรกอะไรให้เธอฟัง
ตั้งแต่มันกับอีปากนะมั้ง
รักแรกคือ
ไม่ต้องอะไร
แอบชอบเพื่อน
ผู้หญิงด้วยกัน
แต่เพื่อนไม่เล่นด้วย เซ็งเลย
มึงเอาสั้นเกินไปไหมวะ
หกแข่งเด็ด
เออ มันเหี้ย
โอ๊ยนี่ก็ถ่ายเอาถ่ายเอาเมมมันไม่เต็มหมดแล้วดิ
หกแห่ง 16 กิก คงจะไม่เต็มแล้วล่ะ
โอ้ตาย
ดึงจนติดความกูแล้วพี่
แต่มีหลายแล้วว่ะ
คนยากจนนะครับ
เขาไม่ได้ใช้ครึ่งกิกเหมือนมึงนะเว้ย